หลังจากที่เขาตีนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตกเย็นค่ำคืนวันนี้ ผมจะมาจับปูตรงที่เขาตีนานี่แหละครับผมเดี๋ยวรอตอนเย็นครับ ตอนมืด
โอ้วันนี้ปูไม่ค่อยมีเลยครับ แต่ว่าเต็มคุเลยด้วย ปูไม่ค่อยมีเลยแต่ว่าเต็มคุเลยดู
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็จะพากันไปหาปูนาครับผม ตอนกลางคืนวันนี้ ปูนาที่อยู่ในทุ่งนา หลังจากที่เขาตีนา ตอนกลางวันประมาณกลางวันนะครับ แล้วตอนนี้ประมาณกลางคืน ก็ค่ำแล้วครับ แล้วผมก็ จะไปจับปูนากันครับวันนี้กลางคืนเขาจะจับง่ายกว่ากลางวันครับผมเพราะอากาศเย็นเราเดินจับเอาครับ ตามหัวคันนาที่รอย รถตีนาเขาตีครับ แล้ววันนี้ก็จะพาไปจับไปดูเลยครับผมวันนี้ ลุยครับผม ไปเลยครับครับผม ตัวใหญ่เลยครับนี่ครับ กำลังมันเลยครับปู ดูโอ้ได้หลายตัวเลยครับเขาจะออกมาหา ในบิ่งนาเนี่ยครับ ตอนกลางคืนอากาศเขาเย็นครับ ปูเขาก็จะออกมาไต่ตามขอบนาเนี่ยครับ ขอบคันนาในบิ่งนาเนี่ยครับ เราก็จะมองเห็นเขาครับ ตัวไหนไม่ออกมาก็ ใช้ไม้แทงครับ ไม้แย่ครับ ก็จะหาง่ายกว่าตอนกลางวันหน่อยนะครับผมเพราะกลางคืน อากาศเขา เย็นครับ กลางวันอากาศร้อนมาก ตอนเย็นนี่ก็จะหาง่ายกว่าตอนกลางวันนะครับนี่ดูครับผม มีแต่ตัวใหญ่เลยครับ ผมปูนานี่มันครับผม ขายก่อนราคาดีครับ น่าจับปูแล้วครับผม นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับ ตัวนี่ครับตัวใหญ่อยู่ครับนี่ตัวสวยเลยครับ เขาจะออกมาไต่อยู่ตามคันนาเนี่ยครับ ออกจากรูมาครับแล้วเราก็เดินจับ ก็จะง่ายกว่าตอนกลางวันหน่อยครับผม กลางคืนอากาศเขาเย็นครับ นี่ตัวใหญ่เลยครับ ดูครับอู้ดู ตัวใหญ่ตัวสวยตัวมันเลยครับนี่ครับ ยังหากินในทุ่งนาอยู่ครับ <laughs> ตัวไหนไม่ออกมาก็ใช้ไม้แหย่ครับผมนี่ครับ ดูมีตัวสวยเลยครับ ครับตัวใหญ่แล้วก็ต้องใช้ไม้ แหย่ไม้แทงไปหน่อยครับผม นี่ครับตัวใหญ่ตัวสวยอยู่ครับผม หนึ่งตัว นี่ครับใส่ถุงปุ๋ยเลยครับเอาถุงปุ๋ยมาเลยครับวันนี้ เนี่ยไม่แทงครับผม ตัวนี้ อู้ดูครับนะอู้ดูตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ตัวสวยครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับผมปูนาครับ โอ้ดูครับ ขาวๆอยู่ เขาจะออกมาไต่ออกมาเดินตามคันนานี่นะครับผม ดูครับ ครับผม ใหญ่เลยครับนี่ครับผม ผม ตามคันนาครับผม ไอออกมา เดินไต่ตามหัวคันนาครับผมหลังจากที่เขาตีนาแล้วครับผมปูเขาก็ออกมาไต่ครับ ตัวไหนไม่ออกมาก็ใช่ไม่แหย่ไม่แทงนะครับผม นู่นตัวหนึ่ง นู่นด้วย เป็นกำเลยครับผม สวยตัวใหญ่เลยครับนี่ครับ นี่เหมือนเดิม ตัวนี้ตัวนี้ ตัวหนึ่งเหมือนเดิม ไหนสิ โอ้หลายตัวเลยครับเนี่ย ดูก่อน หลายตัวนะครับเป็นกำเลยครับ
โอ้วันนี้ปูไม่ค่อยมีเลยครับแต่ว่าเต็มคุเลยด้วย ปูไม่ค่อยมีเลยแต่ว่าเต็มคุเลย
ไปเนี่ย
ไม่ค่อยมีนะวันนี้เนาะแต่ว่าเต็มคุเนาะ ผลงานวันนี้ครับนี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ออกตอนประมาณ6 โมง 2 ทุ่ม 2 ชั่วโมงใช่ไหมพี่
อืม
ประมาณนี้เนาะ อ่ะวันนี้ก็โอเคแล้ว
มาถึงบ้านแล้วครับ หลังที่จับปูตอนหัวค่ำใช้เวลา2 ชั่วโมงครับผม จับปูช่วงกลางคืนจากที่เขา ตีนาช่วงประมาณตอนกลางวันแล้วกลางคืนผมก็มาจับปูนาครับ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วมาดูผลงานครับผลคิด ได้ แล้วเราไม่เห็น ดูครับเนี่ย ตัวสวยตัวงามนี่ครับเนี่ย ตัวใหญ่ไซส์บิ๊กเลยครับปูนาครับผม กำลังมันครับช่วงนี้ ราคาดีครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ขายดีราคา ตอนนี้ก็ดีอยู่กิโลหนึ่งก็หลายบาทอยู่ครับ จับประมาณสัก2 ชั่วโมงครับผมช่วงกลางคืนเขาก็จะจับง่ายกว่าช่วงกลางวันหน่อยครับ กลางวันแดดมันร้อน กลางคืนอากาศเขาเย็นเขาก็ออกมาไต่ตามคันนานะครับ หลังจากที่เขาตีนาแล้วครับ เราก็ มาหาจับเอา ดูมันของปูครับผม ปูนานี่มันครับผมนี่ ก็ถ้าเอาไปขายก็ ราคาดีครับวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้หาปูช่วงกลางคืน หมานคือเก่าครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สายลุยพาทัวร์ ลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับ